อีกไม่นานคุณอาจต้องเปลี่ยนใจเกี่ยวกับการเลือกแท็บเล็ตเพราะ Huawei เพิ่งเปิดตัวรุ่นล่าสุด อย่าง Huawei MatePad 12X 2025 ที่ไม่ได้แค่ปรับสเปคให้แรงขึ้น แต่ยังมาพร้อมเทคโนโลยีจอ PaperMatte ที่ท้าทายความเคยชินของผู้ใช้ แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือ จะมีสิ่งใดในข้อมูลนี้ที่คุณอาจยังไม่รู้และทำไมบางฟีเจอร์ถึงอาจทำให้คุณรู้สึกแปลกใจ จนต้องกลับมาอ่านซ้ำ ตามไปดูรายละเอียดที่น่าพิศวงกันเลย หน้าจอ PaperMatte การปฏิวัติการใช้งานแบบไม่คาดฝัน MatePad 12X 2025 มาพร้อมจอ LCD ขนาด 12 นิ้วความละเอียด 2,800 1,840 พิกเซลที่มีความสว่างสูงสุดถึง 1,000 นิตส์และรองรับ HDR Vivid ซึ่งช่วยให้ภาพและวิดีโอสดใสสมจริงแต่จุดเด่นที่แท้จริงคือการเคลือบผิวจอแบบ PaperMatte ที่ให้สัมผัสเหมือนกระดาษจริงลดแสงสะท้อนได้ดีและช่วยลดความเมื่อยล้าของดวงตาแม้อยู่ในที่มีแสงจ้าลองจินตนาการดูว่าการทำงานเอกสาร หรืออ่านหนังสือบนแท็บเล็ตจะกลายเป็นประสบการณ์ใกล้เคียงกับการใช้กระดาษจริงแค่ไหน แต่ที่น่าคิดคือ คุณคิดว่าจอแบบนี้จะเหมาะกับการดูหนัง หรือเล่นเกมมากกว่าจะแบบปกติหรือไม่ ประสิทธิภาพระดับเครื่องตั้งโต๊ะแต่ในรูปแบบแท็บเล็ต หัวใจหลักของรุ่นนี้คือชิปเซ็ต Kirin T92B ที่ทำงานร่วมกับแรม 12 GB และหน่วยความจำ 256 GB ซึ่งออกแบบมาเพื่อการประมวลผลรวดเร็ว และลื่นไหลแม้คุณจะเปิดหลายแอปพร้อมกันหรือเล่นเกมกราฟิกสูงระบบระบายความร้อนแบบ 3D Vapor Chamber ยังช่วยป้องกันการร้อนเกินไปตัวเครื่องใช้งานระบบ HarmonyOS 4.3 ตั้งแต่แรกเริ่ม ซึ่งเชื่อมต่ออุปกรณ์อื่นในระบบนิเวศ Huawei ได้อย่างไร้รอยต่อแต่ที่น่าพูดคือ หากคุณไม่ใช่ผู้ใช้ Huawei อยู่แล้ว การลงทุนในระบบนี้จะคุ้มค่าหรือไม่ ฟีเจอร์ที่ตอบโจทย์ทั้งงานและเล่น ในด้านการถ่ายภาพกล้องหลังความละเอียด 50MP พร้อมแฟลชเลทและกล้องหน้า 8MP สำหรับวิดีโอคอลจัดได้ว่าเป็นระดับพรีเมียมลำโพง 6 ตัวกับไมโครโฟนคู่ทำให้เสียงรอบทิศทางคมชัดแบตเตอรี่ขนาด 10100 mAh รองรับการชาร์จเร็ว 66W ซึ่งชาร์จเพียง 30 นาทีก็ใช้งานได้ทั้งวันส่วนการเชื่อมต่อ Wi-Fi 7 และ Bluetooth 5.2 ยิ่งเพิ่มความสะดวกให้ผู้ใช้ทันสมัย ดีไซน์บางเฉียบและราคาที่น่าติดตาม ตัวเครื่องบางเพียง 5.9 มิลลิเมตร และน้ำหนัก 555 กรัมมีให้เลือก 2 สีคือเขียว และขาววางจำหน่ายในรุ่น Wi-Fi 12 GB 256 GB ราคา 599 ปอนด์หรือประมาณ 25,700 บาท อัตราแลกเปลี่ยน 22 กันยายน 2568 แต่ที่น่าสนใจคือ คุณคิดว่าราคานี้เหมาะสมกับสเปคที่ได้รับหรือไม่ หรือแท็บเล็ตรุ่นนี้จะกลายเป็นคู่แข่งสำคัญของ iPad Pro หรือไม่ มาแสดงความเห็นของคุณในคอมเมนต์ได้เลย